เราตอบโจทย์ทุกสเกลของอีเวนต์นะครับตั้งแต่เวิร์กช็อปขนาด 20-30 คน จนถึงสเกลที่เป็นคอนเสิร์ตระดับหมื่นคน หรือว่า trade show ระดับแสนคน จริง Zipevent เกิดจาก pain point ของ co-founder ก่อนนะครับคือในฝั่งของคนไปร่วมงานนะครับเราตอนนั้นที่เราเริ่มทำสตาร์ทอัพใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้มีแพลตฟอร์มที่จะรวบรวมว่ามีกิจกรรม หรือว่ามีสตาร์ทอัพอีเวนต์ไหนๆที่เกิดขึ้นบ้างนะครับเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำแอป แล้วก็เว็บไซต์ที่จะรวบรวมกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์ต่างๆขึ้นมานะฮะแล้วก็พอเราเริ่มไปเนี่ยเราเริ่มเห็นว่าจากการที่เราเข้าไปคุยกับผู้จัดงาน มันมีpain point อีกหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น เช่นจะประชาสัมพันธ์ยังไงให้ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับจะจัดการการลงทะเบียน หรือว่าการเก็บค่าเข้างานยังไงให้ได้ประสิทธิภาพ แล้วก็รวดเร็วนะครับรวมถึง pain point ต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นภายในงานที่เป็นงาน scale exhibition แล้วก็ trade show ซึ่งมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำ solution Zipevent ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะตอบโจทย์ทั้งในฝั่งของผู้ไปงาน แล้วก็ผู้จัดงานที่เป็น organizer ครับในกลุ่ม co-founder เรานะฮะคือเรามีด้วยกัน 5 คน ซึ่งต้องยอมรับว่าเรามี co-founder ที่จำนวนเยอะนะครับซึ่งประกอบด้วยในฝั่ง business ซึ่งเป็นผมเอง ซึ่งก็จบวิศวะเหมือนกันกับ co-founder ที่เป็น CTO นะครับซึ่งจบในด้าน engineering computer engineering เพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างเป็น co-founder ที่ เต็มในทุกๆ ด้านนะครับมาประกอบกัน ในแง่ของ Zipevent เนี่ยเราสร้างเป็นแพลตฟอร์มนะครับซึ่งมีทั้งเว็บไซต์นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับซึ่งเราตอบโจทย์อีเวนต์ในตั้งแต่ 3 ช่วง ก็คือช่วง pre event ก่อนงาน in event ระหว่างงาน แล้วก็ตอน post event ตอนจบงาน pre event เนี่ยเราเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ช่วยการลงทะเบียนรวมถึงเก็บค่าใช้จ่ายในการเข้างานนะครับโดยที่ผู้จัดงานคือสามารถเริ่มที่จะเปิดลงทะเบียนหรือว่าขายบัตรได้แบบง่ายๆนะครับแล้วก็ในฝั่งที่ผู้สนใจเข้าร่วมงานเนี่ยก็คือสามารถเข้ามา explore ได้ว่ามีอีเวนต์ไหนเกิดขึ้นบ้างรอบๆตัว หรือว่าในประเทศไทยนะครับแล้วก็สามารถลงทะเบียนหรือว่าทำการซื้อบัตรได้ทันที เราตอบโจทย์ทุกสเกลของอีเวนต์นะครับตั้งแต่เวิร์กช็อปขนาด 20-30 คน จนถึงสเกลที่เป็นคอนเสิร์ตระดับหมื่นคน หรือว่า trade show ระดับแสนคนนะครับซึ่งหลักๆกลุ่มลูกค้าที่เราเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นทั้งกลุ่มที่เป็นเวิร์กช็อปนะครับเช่นคลาสต่างๆ ที่อาจจะเป็นทั้งออนไลน์ หรือว่าเป็นทั้งคลาสจริง ๆ ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สเกลที่เป็นพวก การจัดงานตาม exhibition show ต่างๆ เช่นเมืองทองไบเทคต่างๆ เป็นต้นนะครับโดยที่สิ่งที่เราเข้าไปตอบโจทย์ก็คือว่าทำไงให้เขาสามารถเก็บ Data ของคนเข้าร่วมงาน แล้วก็ถ้าเกิดวันงานเนี่ยทำไงให้คนเหล่านั้นสามารถเข้างานได้เร็วที่สุด โดยระบบเช็คอินต่างๆนะครับซึ่งเราก็จะมีระบบตั้งแต่การใช้ QR code การใช้ RFID ในการเช็คอินรวมถึง engagement ต่างๆ ภายในงานเพื่อที่จะเพิ่ม interaction ภายในงานให้มากที่สุด แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราจะมีการเก็บ Data ตรงนี้นะครับซึ่งในฐานะของผู้จัดงานหรือ organizer เนี่ยสามารถเข้ามา monitor ทุกอย่างได้ real time ยิ่งเฉพาะสำหรับงาน virtual event เนี่ยทำให้ทุกอย่างเนี่ยสามารถ track ได้หมด แล้วก็ทุกอย่างอยู่บนออนไลน์ เรารู้ว่าคนที่เข้ามาในเว็บไซต์หรือว่า virtual event เนี่ยเขาทำอะไรบ้าง เขาไปดู Conference ไหนบ้าง เขากดสนใจ Product ไหนบ้าง เขาคุยกับลูกค้าที่เป็น exhibitor หรือว่าพวกบูธเนี่ยรายไหนบ้างนะครับเราสามารถ track data ตรงนี้ได้ทั้งหมด ต้องยอมรับว่าเรา เป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนามากว่า 6 ปีแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยในแง่ของตัวฟีเจอร์เราต้องบอกได้ว่าเราตอบโจทย์ทั้งในฝั่งที่เป็น trade show ที่เป็นสเกลใหญ่ แล้วก็ virtual event ที่มีความซับซ้อน ในเรื่องของการตั้งแต่การ register เข้างาน การทำ business matching นะครับการเก็บ data ต่างๆ เราค่อนข้างครบถ้วนที่สุด เพราะว่าเรามองในแง่ของ experience ของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้าร่วมงาน คนที่เป็นคนจัดงาน หรือว่าคนที่เป็น exhibitor หรือคนออกบูธนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากในแง่ของความพร้อมหรือว่าในครบทุกฟีเจอร์เนี่ยเรามองในแง่ของ ease of use ในฝั่งของ user ของเราด้วยนะครับทำไงให้เขาสามารถใช้งานง่ายที่สุด แล้วก็บรรลุถึง objective ในการที่เขามาร่วมงานอีเวนต์ได้ง่ายเร็วที่สุด ในระยะยาวเรามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการจะขยายออกไปในแถบอาเซียนนะครับตอนนี้เรามีลูกค้าที่มาจากกลุ่มประเทศอินเดียนะครับพม่านะครับเวียดนาม สิงคโปร์นะครับซึ่งต้องบอกได้ว่าเมื่อเรา launch ตัวออนไลน์หรือว่า virtual event ออกมาเนี่ยเราได้รับกระแสตอบรับที่มาจากทั่วทั้งโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าในการ scaling out เนี่ยครับเราหนึ่งคือเรานอกจากในประเทศไทยเนี่ยเราอยากจะขยายไปต่างประเทศ แล้วก็ในการขยายไปเนี่ยเราต้องใช้ infrastructure แล้วก็ต้องใช้ investment ที่มาจากinvestor ในการลงทุนพวก infra ต่างๆนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องการจะขยาย expand regional แล้วก็ต้องการ investor ในตรงนั้นครับก็จริงๆผมอยากให้เริ่มจากการหาสิ่งที่เป็น passion ของตัวเองนะครับเพราะการสร้าง startup เนี่ยจริงๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่ามันคือการขึ้น roller coaster ใช่ไหมครับมันมีทั้งช่วงที่ขึ้นช่วงที่ลงช่วงที่ขึ้นช่วงที่ลง แต่ว่าผมอยากจะเน้นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเวลาเราไปสวนสนุกคือเรามองคนที่เล่นอยู่บนรถไฟเหาะมันไม่ได้สนุกเท่าเราไปอยู่บนรถไฟเหาะเองนะครับเราต้อง experience มันเองแล้วก็ต้องเริ่มลงมือทำตอนนี้นะครับเริ่มเร็วก็ยิ่งดีกว่า แล้วก็ในสถานการณ์ที่มีอาจจะมีโรคระบาดต่างๆเนี่ยเราพบว่ามันอาจจะมีopportunity หรือว่ามีโอกาสที่สำคัญตรงนี้ขึ้นมานะครับที่ช่วยให้หลายๆคนเนี่ยสามารถexplore โอกาสตรงนี้แล้วก็สร้างสตาร์ทอัพของตัวเองขึ้นมาได้